โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ออกมาเส้นเจริญราษฎร์ที่จะไปสาทรละ แต่วันนี้รถไม่ค่อยติดว่ะ ดูโล่งๆไงไม่รู้ เหมือนจะดี แต่ก่อนหน้านี้ผมลองเอาขับไปทำงานแล้ว โอ้โหบรรลัยไส้มาก โคตรจะติด กล้ามแขนจะพัง <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อน วันนี้เอามาขับให้เพื่อนๆดู เส้นที่ติดที่สุด แซงหมดไม่สนลูกใคร โอ้ ทางโล่งเหรอ เราวันนี้ ปกติติดตั้งแต่ตรงนู้นแล้วคอสะพาน อุ้ย โอเค โอเค มี quick shift นี่มัน change เกียร์มันตบเกียร์ยังมันจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ความมาลายไส้ก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห กูจะ โอ้โห เมื่อจะออกช่องนู้นทางช่องนี้ได้ไหม โอเค โอ้อาจารย์ ได้เหลือ เหลือ เหลือ โอ้โห เขียวแล้วนะครับ ไฟแดงนี้มันนาน เราต้องรีบ ไปเร็วลูกพี่ ไปเร็วลูกพี่ ไฟแดงนี้ ไฟเขียวนี่มันแป๊บเดียวแล้วมันก็แดงนาน โอเค ทัน จวด แต่ก็ถือว่าไม่ติดเท่าไหร่กับเทียบกับวันก่อนๆที่ผมมานะ วันนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับผม วันศุกร์ แต่จริงวันศุกร์มันควรติดไม่ใช่เหรอ หรือว่าวันศุกร์เขาไม่ค่อยเข้าออฟฟิศกัน ผมต้องออกขวาดีกว่า ปกติจะไปซ้าย แต่ซ้ายคนชอบเลี้ยวซ้ายมันก็เลยติด พูดถึงกะพูดถึงเกียร์นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ผมดูแล้วเกียร์หนึ่งลากยาวจนถึงนู่นแล้ว นี่เห็นไหมพอเลี้ยวคนเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันก็จะช้า เดี๋ยวก็มาแทรกซ้ายใหม่ ท่อผมก็ลั่นชิบหาย อ่าแดงไม่เป็นไรตรงนี้แดงไม่เป็นไร นานตัดกันไปตัดกันมาครับผม โอเคสบายสบาย ตัดได้หมดไม่สนลุกอะไร เอาแล้ว ข้างหน้าแดงอีกแล้วแดงเยอะเหลือเกินเส้นนี้โอ้โหไฟแดงประมาณห้าร้อยสี่สิบอันนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณแล้วนะ ขวานี่แหละไอ้เหี้ย จะไปเลนไหนล่ะ คำนวณแล้วขวาแล้วค่อยไปตัดซ้ายข้างหน้า เพื่อไปซ้ายผ่านตลาดข้างหน้าโอเค ไม่ไม่มีใคร ห้ามเราได้เรื่องซ้ายผ่านตลาดแน่ โอ้โหจบแล้ว เอาแล้ว ขับแบบพุ่งพุ่ง โอ้ผมปกติไม่ค่อยได้ขับอย่างนี้เลยนะถ้าเส้นเนี้ยมันติด <laughs> เกียร์หนึ่งลากประมาณห้าร้อยสี่สิบเมตรไปถึง ไปถึงไฟแดงเนี่ยผมเกียร์หนึ่งปล่อยคลัตช์ไหลยาวๆไม่ให้ไปครับอีอี โอ้วันก่อนฝนตกนะโอ้โหกล้ามแขนผมจะขึ้น ขับเส้นเนี้ยขากลับด้วย แต่วันนี้มันแต่วันนี้มันไม่ติดเว้ยเฮ้ย ไอ้อย่างเงี้ยอย่างนี้คือไม่ติดนะครับสำหรับชาวสาทรหรือเปล่า อย่างนี้คืออย่างนี้สำหรับผมคือไม่ติดนะเพราะว่าวันก่อนแม่งติดเหี้ยกว่านี้อีก ขออภัยคำหยาบนะครับติดเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค โอเคโอเคตรงไป เราจะไม่ลอยไหมไม่ลอยดีกว่า เราสายโหดกระโดดยิงอยู่แล้วเราไม่ลอยอะไรทั้งนั้นอะ ไม่ต้องรีบมากนะครับเพราะข้างหน้าก็แดง ข้างหน้าก็แดงอีก นั่นเห็นไหม แดงทุกแยกไม่สนลูกใคร เราก็ติดทุกแยก หัวกูจะปวด ทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่แบบอืมเขียวรวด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 ให้เราสักสักทีหนึ่งนะมันก็เป็นไปไม่ได้เหี่ยวโอกาสมันน้อย ไม่เป็นไรสามสิบวิสบายสบาย รถก็น้อยมากวันนี้โล่งๆสบายๆเหมือนกัน เหมือนเส้นนี้ จะเริ่มเห็นความอะไรไส้เหรอ ไม่มั้ง จากนี้เขาจะเลี้ยวขวาไม่ไม่ติดไม่ไม่ติดมันมันจะอยู่เขายูเทิร์นกัน โอเค ไปทันไหม ผมไม่กล้าบิด ทันเว้ย โอ้โหเป็นแดงแรกที่เราไม่ได้ติดเย็ดเคสุดยอด โอ้ตรงนี้มาบาลัยไส้ตรงนี้ต่อ ปกติผมจะไปติดตรงนู้นนะแยกนี้ ปกติจะมารอแดงนี้ตรงนี้มันก็แบบโล่งๆแล้ว เย้ กระจกพี่กว้างไปอ่ะพี่หุบหุบมันเข่าจากหน่อยนะไม่ได้บอกหัวหน้า โอ้แต่วันนี้ทำเวลาได้ดีนะเนี่ยออกสายแล้วเสือกรถไม่ติด โกโก้โก้ ต้องระวังครับแทรกผ่านมาแล้วมาแล้ว น่ากลัวอย่างเงี้ย โอ้โหรถตู้ บังทำเลหมดแล้วจะไปไหนวะน่ะ ไหลไส้แล้วไงกู แต่ไม่เป็นไรมันเขียวแล้วมันไปไม่ได้โอ้ยโหถ้าฟอร์ซ่าพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ คันนี้ไปได้ผมก็ไปได้นะ นี่ไงเราจะไปไม่ได้ละเหลือเหลือ ต้องให้อาจารย์เบนซ์นี่ไปก่อน คิดว่าจะทันเขียวไหม แต่มันแซงไม่ได้อะแซงได้ละ เขียวอ๋อ ไม่ต้องไปบิดไปเบิดอะไรมาแล้ว ปล่อยไหลแล้ว เขาจะแดงเงี้ยแล้วก็แดงอีกประมาณสิบปีแยกเนี่ย แสดงคู่จะนาน โหนี่เลยขึ้นมาสิบสามกิโลลิตรนะโอ้โห โอ้ อะไรใส่สิบสามกิโลลิตรเหรอ อืม อ่าผมหลบนี้ก็ได้อ่ะ ผมก็จะ ตอนนี้ขับมาได้แปดกิโลสิบสามกิโลลิตร go ทางรถไฟ ขวกขวกขวก โอ้โห ผมจะออกซ้ายตรงนี้นะ ผมก็มาเลนซ้ายดีกว่า เอาละเริ่มแล้วความมันไหลไส้ ความมันไหลไส้บรรลัยคอบรรลัยข้อบรรลัยแขน บรรลัยทุกบรรลัยเลยครับอ๋อนั่นมันไฟเขียวนี่ว่าเออแจ๋วเด้ไปเลยไปเลย ค่อยๆคานไปได้อยู่ เออวันนี้เป็นเออวันนี้เป็นใจเว้ยไม่ต้องมุดต้องอะไรเยอะ วันนี้ดีวันนี้ดีจริงๆ ผมจะไปปาดหน้าก็ไม่ได้ไปทางนี้แหละดีแล้วค่อยๆไปนี่แหละ เพราะผมจะซ้ายตรงนี้นะ แล้วก็ รอบต่ำก็สะดุดอีกเป็นไรวะเนี่ย Yeah Yeah โอ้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  ใจอายสิขาด วันนี้อากาศก็ ดีครับผม ดีที่ไม่ตายร้อนสาด แต่ก็รวมๆก็คือว่าเนี่ยอย่างแง่ดีแล้ว ฝนไม่ตกอะรถมันไม่เปื้อน พวกพี่หยุดแป๊บนึงผมขอไปหน่อยเยี่ยมมากขอบคุณครับ โหติดมาถึงนี่เลยเหรอ ผมจะเตะควิกชิป หกเลย นานๆจะโล่งอย่างนี้นะครับ สุดยอด ฝาก หัวไหลไปเลยเออ เดี๋ยวสายผ่านตลาด ผ่านตลาดหมดนั่นแหละ มันจัด ผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดมึงสวยจริงนะอีสโอ้เขียวอีกแล้วโอ้โหวันนี้วันอะไรวะเนี่ย โคตรดี โอ้โหเขียวกันยาวๆผมต้องรีบแล้ว แล้ว ขอไปหน่อยได้ไหมอ่ะพี่คลิก อ่านแดงซะแล้ว ไม่ทัน อ้าว ตรงได้เหรอไปได้ โอ้โหวันนี้ มันเป็นวันถ้าถ้าอย่างนี้ทุกวันนะ สบาย ไม่เหนื่อยด้วย ไม่มีความเหนื่อยเลย โอเค แต่มันไม่ทุกวันครับผมผมลองมาแล้ว น่าจะเป็นเฉพาะวันนี้ละมั้ง แต่วันนี้ถือว่ารถน้อย โอ้โอ้เชิด ลูกพี่รถมันไม่ว่างเห็นไหมเลนมันไม่ว่างมันไปไม่ได้ อ่า เอาแล้วทางเข้าผมอยู่ไหนวะนะ หาไม่เจอ โอเคเห็นละ เย่ถึงแล้ว Fortune Tower โอเค go โอ้ Fortune Tower วันนี้ average ตกที่ สิบสามจุดสี่ กิโลลิตรนะครับอือ ถือว่าเปลืองสาดไหมเนี่ย ถ้า ถือว่าเปลืองไหมโคตรเปลืองอ่ะ <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้ารถน้อยขนาดนี้ทุกวันมันก็ไม่เมื่อยครับมันจะขับได้ สำหรับคนที่มีเงินนะนะ สำหรับผมผมไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อรถเล็กแล้วไม่ไหว มันต้องมีรถสำรองซะหน่อย ขอแล้วครับทุกคนโอเคมันเสียง มันลั่น จะจอดตรงนี้นะตรงนี้ตก ระยะทางผม สิบเอ็ดจุดห้า กิโล เอเวอเรสต์กินน้ำมันไป สิบสามจุดสาม กิโลลิตร โอ้โห ถือว่าวันละประมาณหนึ่งไปกลับก็ประมาณสองลิตรได้ผมว่า ประมาณสองลิตรก็วันละเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคน ผมจะจอดช่องนี้นะ เพราะว่ามัน เพราะว่าไม่น่าจะมีใครจอดแล้วล่ะผมว่า เหมือนจะ โอเคเดี๋ยวผมขอเบียดเข้าอีกหน่อยนะ ปิดนี่ก่อน โอเคมันว่างเยอะอยู่ไม่มีใครมาเบียดผมหรอกว่า ฮึบ แต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วผมไม่ไหว พรุ่งนี้วันเสาร์ผมจะไปซื้อรถเล็กละไม่ไหว หามือสองมาไว้ขับทำงานดีกว่าครับทุกคนโอเค เราไปเจอกันทริปหน้านะครับบายบาย